ได้ที่แล้วจ้าตักออกเลย Voilà, il bien doré comme ça. C'est bon là. มาชิมเมนูแรกกันเลยนะจ๊ะเมนูแรกนี่สาวตาชอบมากเลยเมนูนี้อะไรรู้ไหมเมนูที่สองนะจ๊ะ เมนูที่สอง ต่อไปชิมเมนูที่สามนะจ๊ะเมนูที่สามอันนี้ละจ้าเด็ดมากเลยอันเนี้ย ไม่อยากพูดอะไรละ
จุงกาแมวบางปอนกรุบกรุบเนียเจลเอาสนุกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะพบกับช่องสาวตาพาแซ่บ วันนี้สาวตาพาทำเมนูอะไรเหรอตามสัญญาจ้า เมนูดอกแคฝรั่งนะจ๊ะวันนี้รวมกัน3เมนูเลยจ้า เอาละค่ะไปดูกันเลยว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะคะมันอยู่ต่อหน้าสาวตาแล้วนี่ไงคะไม่บอกนะคะว่าเมนูอะไรไปดูกันเลยจ้า สำหรับดอกตุ่มๆอย่างนี้นะคะสาวตาจะใช้ ทำยำค่ะนี่เด็ดเอาอ่อนๆเลยนะคะ แล้วสำหรับใบอ่อนๆเงี้ยเราก็ใช้ ผัดได้เลยค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ บานนิดนึงแล้วก็ใบอ่อนๆสาวตาจะเอาไว้ ผัดค่ะผัดนะคะ แล้วสำหรับ ดอกบานอย่างนี้นะคะ เหมือนเนี้ยสาวตาจะไว้ชุบแป้งทอดค่ะเดี๋ยวนี้สาวตาก็เด็ดได้พอประมาณแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปล้างน้ำจ้า ผักทั้ง3อย่างนี้ ที่จะทำ3เมนูนะจ๊ะล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วมาดูกันเลยว่าเมนูแรกสาวตาจะทำอะไรนะจ๊ะ Voilà, les fleurs de acacia j'ai déjà lavé comme il faut. On va voir je veux faire quoi? Repas plat trois choses. ไปดูกันเมนูแรกนะคะที่สาวตาจะเสนอคืออะไรรู้ไหมยำดอกแคฝรั่งกระเทียมดองใส่กุ้งสดหมูสับจ้า Voilà. Premier menu que je vous présente, c'est salade de fleurs de acacia aux gambas et porc haché. เครื่องปรุงส่วนผสมกันเลยจ้ามาดูกันจ้าเครื่องปรุงส่วนผสมสำหรับทำยำดอกแคฝรั่งนะจ๊ะดอกแคฝรั่งดอกตูมล้างเรียบร้อยแล้วประมาณ2ขีดนะคะ De fleurs de acacia déjà lavées 200 กรัมตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ประมาณ 3 ขีดจ้า แล้วก็หมูสับ 2 ขีดจ้า Et le gambas bien gros là 200 grammes เอ้ย 300 grammes et 200 grammes de porc หอมแดง échalote ต้นหอมซอย et cébette แล้วก็ผักชีซอยนะคะ et coriandre แล้วก็มะนาวจ้ะ citron vert piment rouge พริกแดงซอยจ้า สาวตาใส่พริกแห้งคั่วด้วยนะคะคั่วแบบหยาบๆนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ Et piment grillé voilà กระเทียมดองจ้าสำคัญของความอร่อยความนัวนะจ๊ะ Et l'ail mariné ถั่วลิสงคั่ว cacahuètes grillées ผงรสดีนะจ๊ะ Et Knorr en poudre un cuillère à soupe แล้วก็1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ น้ำปลา sauce de poisson น้ำเชื่อมจ้า et sirop de sucre
มาทำกันเลยจ้าน้ำสักหน่อยนะจ้าใส่ลงกระทะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป หมูลงไปรวนเลยจ้า รวนให้หมูมันสุกเลยนะ พอหมูเริ่มจะสุกแล้ว ก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ เป็นไงคะ กุ้งสุกแล้ว ได้ที่แล้วจ้าพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็มาลวกดอกแคฝรั่งจ้า พอน้ำเดือดใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ดอกแคฝรั่งลงไปลวกเลยจ้า ลวกไว้สักประมาณ2นาทีนะคะ หลังจาก2นาทีแล้ว เราก็ตักมาแช่ในน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ สีจะได้สวยๆเขียวๆแบบนี้ไง
มาทำน้ำยำกันค่ะ Faire la sauce de salade กระเทียม ดอง l'ail mariné น้ำตาลเคี่ยวหรือน้ำเชื่อม sucre sirop น้ำปลา sauce de poisson พริกแดงซอย piment rouge พริกป่น piment grillé ผงปรุงรสรสดี Knorr en poudre coriandre ผักชี หอมแดง échalote ต้นหอม et cébette บีบมะนาวเลย et citron vert และก็ถั่วลิสงคั่วค่ะ et cacahuètes grillées เหลือไว้หน่อยหนึ่งไว้โรยหน้านะจ๊ะตอนเสร็จ แล้วก็สมรวมกันเลย Et mélange les ingrédients แล้วก็หมูสับรวนแล้วก็กุ้งที่พักไว้เมื่อกี้นะจ๊ะ Et crevettes gambas et porc haché
แล้วก็ดอกแคฝรั่งที่ลวกจ้า Et fleurs acacia เป็นยังไงล่ะจ๊ะน่าทานไหม Vous voyez là, elle est pas très bon. แล้วก็ชิมจ้า Et goûtez. อุ้ยเด็ดมากเลยจ้าอุ้ยแซ่บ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  C'est trop bon. แซ่บแซ่บว้าว
เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งเมนู ต่อไปเรามาดูเมนูที่สองกันนะคะ
มาดูเมนูที่สองจ้ะป้าจะทำอะไร Et deuxième recette avec les fleurs acacias.
มาดูเมนูที่สองกันจ้า ดอกแคฝรั่งผัดกุ้งสดหมูสับน้ำมันหอยจ้า ก็มีหมูสับ1 ขีด กุ้งสด3 ขีด แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวผงปรุงรสน้ำตาลทราย แล้วก็พริกกระเทียมตำแบบหยาบๆนะคะแบบนี้นะคะ หมูสับ1 ขีด แล้วก็กุ้ง3 ขีดจ้า น้ำมันลงกระทะ กระเทียมพริกลงไปผัดให้หอม ใส่หมูสับลงไปเลย จากนั้นก็พอหมูเริ่มสุก จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ใส่กุ้งนะคะ พอกุ้งเริ่มจะสุกได้ที่แล้ว ทีนี้เราก็ใส่ดอกแคฝรั่งลงไปเลยจ้า ปรุงรสกันเลย
น้ำมันหอย ซอส huître ซอส de soja ซีอิ๊วขาวผงรสดี Knorr en poudre sucre น้ำตาลทราย Et mélanger.
สุกได้ที่แล้วจ้า ก็ผัดให้ดอกแคฝรั่งยุบนะคะ ประมาณ2 นาทีก็ได้ที่แล้ว ชิมเลย
ดีแล้วเยี่ยมแล้วอร่อยมาก C'est trop bon. Impeccable. Super.
เมนูที่สองเสร็จแล้วจ้า ดอกแคฝรั่งผัด กุ้งสด หมูสับจ้า Et deuxième recette, c'est sauté de fleurs acacia au porc entier et gambas.
เอาละค่ะทุกคน เมนูสุดท้ายแล้วเมนูที่สามนะจ๊ะ ดอกแคฝรั่งชุบแป้งทอดจ้า Dernière Recette c'est beignet de fleurs acacias.
สำหรับแป้งที่จะชุบแป้งทอดดอกแคฝรั่งนะจ๊ะสาวตาจะใช้ แป้งทอดกรอบแบบ สำเร็จรูปแล้วจ้าผสมแค่น้ำแล้วก็เติมแค่ผงปรุงรสน้ำตาลทรายเกลือนิดนึงแล้วก็ พริกแกงแดงนิดนึงเพื่อสีสันนะจ๊ะก็มีน้ำมันสำหรับทอด ดอกแคฝรั่งนะจ๊ะ เอาละค่ะมาทอดกันเลยเอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟพอร้อนแล้วก็หรี่ไฟปานกลางนะคะปานกลางอย่าไฟแรงนะคะเดี๋ยวจะไหม้นะคะ พอกลับด้านปุ๊บนะคะเปิดไฟแรงเลยนะคะเปิดไฟแรงเลยมันจะได้กรอบๆนะคะ ได้ที่แล้วจ้าตักออกเลย Voilà et bien doré comme ça c'est bon là.
Manger avec la sauce aigre douce ressemble bien กับน้ำจิ้มไก่รสเด็ด ว้าว
เมนูที่3เสร็จแล้วจ้า ดอกแคฝรั่งชุบแป้งทอด Troisième recette c'est beignet de fleurs acacias. เป็นยังไงล่ะคะทุกคนสามเมนูต่อหน้า สาวตาทำเสร็จแล้วจากดอกแคฝรั่งจ้าเดี๋ยวนี้ต่อไปนี้ก็เดี๋ยวจะพาชิมนะจ๊ะเอาละค่ะ ก่อนจะพาชิมนะจ๊ะ ชอบไหมคะ คลิปนี้มีประโยชน์ไหมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้สาวตาด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวตาด้วยเด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้ง นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาด คลิปเด็ดๆดีๆจากสาวตาด้วยจ้า <laughs> มาชิม เมนูแรกกันเลยนะจ๊ะเมนูแรกนี่สาวตาชอบมากเลยเมนูนี้อะไรรู้ไหม ก็ลองให้เห็นกันแล้วนะจ๊ะ มันคือยำจ้า
ดอกแคฝรั่ง พาชิมไหมจ๊ะพอหอมปากหอมคอนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก สุดยอดจริง แซ่บแซ่บ กุ้งเด้งๆเลยจ้ะตัวใหญ่มากดู ยำดอกแคฝรั่งกระเทียมดอง
ต่อไป เมนูที่สองนะจ๊ะ เมนูที่สอง อันนี้ผัด ดอกแคฝรั่ง
น้ำมันหอย หมูสับ กุ้งเด้ง <laughs> Trop bon. Ouh là là. ข้าวสวยร้อนๆนะ อือหือกุ้งเด้งๆเลยจ้า อือหือ <laughs> แซ่บอีหลีเด้อ
ต่อไป ชิมเมนูที่สามนะจ๊ะเมนูที่สามอันนี้ละจ้าเด็ดมากเลยอันเนี้ย
ชุบแป้งทอดจ้าดอกแคฝรั่งชุบแป้งทอด Beignet de fleurs de acacia. Ouh là là, regardez ça. จวดจวดชิม ไม่อยากพูดอะไรละ อร่อยเวอร์ ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะกรุบกรุบกรอบกรอบสุดยอด เป็นของทานเล่นก็เด็ดเลยจ้ากินกับข้าวก็อร่อย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขกันทุกๆบ้าน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า